ปาดพี่น้องหมองนี่เป็นตาสะออนแท้เอื้อนหาแต่พี่แต่น้องอยากให้เห็นอยากให้พ้อคัก
มื้อเช้าก็เอิ้นมื้อแลงก็เอิ้นปานอีสดว่าบ่
เป็นตอนซ่อนครับเป็นตอนซ่อนตอนซ่อนพุ่นล่ะ โอ้ย
กองกันอยู่
งามพะโลงามพะโล
อืม
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ยามเช้าๆยายไผปลุกบ่าวไก่ครับพี่น้อง
ย่างเลาะเมื่อวานนี่ไปเห็น
ว่า
เห็ดไข่ดอกนี่หน่อยอยู่หันสิย่างไปเบิ่งก่อนว่ามันบานหรือยังขันมันบานขันมันพอเก็บก็สิเอามาตำปนจ้า
ยายไผ
หาว่าวไก่ไปเบิ่งก่อน
ว่าเห็นเห็ดนะครับเห็นเห็ดอันเห็ดไข่พี่น้องมื้อวานเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเห็ดยังดอกตุ่มๆอยู่ มื้อนี้จังว่าเพิ่นว่าสิพาย่างไปเบิ่งว่ามันสิตูมแล้วบ่สิโอ้ยสิบานแล้วบ่สิพอได้ ปิ้งตำป่นแล้วบ่
ปนบ่
ไปครับไปท่าติดตามเบิ่งนำเรามันสิดอกใหญ่แล้วบ่
ไป ไปมาสิ
พี่ไปท่าติดตามเบิ่งนำเราครับ
มาสิพามาเบิ่ง ว่ามันดอกงามบ่
ก็อยู่ใกล้ๆเถียงนานี่ล่ะครับบ่ไกล
ย่างปล่อยลงนี่นั่งลงเอาไปบ่ได้
นี่เถียงนาบ่าวไก่ก็อยู่นี่ครับห่างๆนี่นะครับหม้องอยู่
ห่างๆนี่ละ พี่น้องเอ้ย
นกเขาก็อยู่คือจั่งซั้นล่ะครับ พู้นยายไผหมุนตุ้มงุบตุ้มงุบไปพู้นล่ะครับพี่น้องผม ถ้าติดตามนำเราเบิ่งครับ พู้นเลาย่างไปพู้นล่ะครับพี่น้องผม
เอาไปมันบานละเบาไป
หือ
มันบานแล้ว
เราว่ามันบานแล้วครับพี่น้องผม
มันบานแล้วเขาเก็บแล้ว
ปาดโถ่ ปาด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 พี่น้องผมพู้นล่ะพู้นล่ะ ปื๊ด
เดี๋ยวมันบ่ได้มาเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมันเฒ่าพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะมันเฒ่า
โอ้ยเจ้า
มันเฒ่า
โอ้
มันบานละพุ่นน่ะมันเฒ่าเขาเก็บ
ใหญ่ข้าวเดียวพี่น้องผมพู้นล่ะโอ้ยพอเก็บเอาล่ะเก็บเอาเก็บเอา
เก็บไว้เนาะ
เก็บเอาไปปิ้งตำป่นก่อนพี่น้องผมพู้นล่ะ ปื๊ดเห็ดไข่เรา
ไหวบ่
ปื๊ดเห็ดไข่เรา
เอาเท่านี้ละ
ปื๊ดเห็ดไข่เราพี่น้องผม
มันไปเอาอยู่ทั้งเทิงผลบักหลายนึงอยู่ทั้งเทิงผล
ฮะ ทั้งเทิงก็มีบ่
ทั้งเทิงก็มีไปเอาไปเอาไปไกลมันบานอ่ะ
โอ้พี่พี่แม่พุ่นบ้านเพ้อเบ้อพี่เบ้อยู่พุ่น
เออไปไปไปเริ่ม
โอ้ยพี่น้องผมนี่กำลังบานเลยครับดอกนี่ กำลังบานครับกำลังบาน ดอกนั้นบ่เอาด้วยแม่ดอกนั้นเก็บไว้
ดอกมันปกไว้เนาะ
เออดอกนี้พกไว้ซะก่อน นี่อีกดอกหนึงครับผมพูดล่ะ โอ้ยบานเต็มที่เลยครับเห็ดไข่ โอ้ดอกแข็งๆหอมมึงกันไหนยายไผ่หอมบ่
โอ้ยดอก หอมละปิ่งปนแสบคือหยังนี่หอม
โอ้ยพี่สองดอกครับกำลังบานเต็มที่เลยครับ โอ้ยสร้างบ่สร้างบ่เป็นเห็ดปวกนี่เนาะ
อุ้ย บานแล้ว อืม บานแล้วก็ลง
โอ้ยหอมหอมหอมดอกบานเต็มที่จะเป็นหอมคักพี่น้องผม เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีกก่อนครับ ปาดพี่น้องหม้องนี้เป็นตาสะออนแท้เอิ้นหาแต่พี่แต่น้องอยากให้เห็นอยากให้พ้อคัก
มื้อเช้าก็เอิ้นมื้อแลงก็เอิ้นปานอีสดว่าบ่
เป็นตอนซ่อนครับเป็นตอนซ่อนตอนซ่อนพุ่นล่ะ โอ้ย
กองกันอยู่
งามพะโลงามพะโล
อืม
มื้อวานยายไผเราขึ้นมาจั่งใดแล้วเรามาพ้อแต่ว่าก็อยู่ใกล้ๆเถียงนาเนี่ยครับ
มันพออยู่นี่ล่ะนี่น้อยจังสิเมื่อวานนี่
อยู่ใกล้ๆเถียงไร่เถียงนาเราว่าเรามาพ้อไปน้อยๆครับ
บางทีมันเฒ่ามันบ่ได้มาเบิ่ง
นี่ดอกนี่ก็เฒ่าเมียบเอเลียนเลยครับเอาไว้ให้เพิ่นเป็นเสื้ออยู่นี่แล้วพอดี บ่เอาไป
มันธรรมดาเกิดอยู่ในหมู่นี่ล่ะ
ใส่ละรายได้เจ้าเอามาเบิ่งกันนะ
บ่ได้หลายอยู่เด้
ให้เบิ่ง
มันสิเปิดให้เบิ่ง เด้
โอ้ยพี่น้องผม พุ่นล่ะมีแต่ดอกงามๆครับโอ้ยหอมหอมหอมพี่น้องขนาดบ่ทันได้ปิ้งเดะนี่
ป่นอิ่ม
ดอก ดอกส่ำนี้นี่หอมแรงครับพี่น้องเพิ่นเพิ่นเต็มที่ เพิ่นเต็มที่เพิ่นหอมครับ
ป่นอิ่ม้
โอ ยโอ้ยอย่าว่าแต่ป่นอิ่มปานนี้
อืม
ป่นจักค่อยได้ป่นพู้นล่ะป่นแบบใหญ่เก็บไว้ถ้าป่นหลายมื้อนำโอ้ยเอาเก็บเอาเก็บเอา
อืมเก็บไว้เนาะ
เออพี่น้องเป็นตาสะออนแท้ครับตอนซ้อนเห็ดไข่งามขนาด โอ้ยพี่น้องผมพู้นล่ะปื๊ดตูมบักใหญ่บักใหญ่ ปื๊ด โอ้ยดอกแม่ เอาอยู่บ่ฮึดอกส่ำนี้
บ่
เอาไว้มันบานเนาะ
อืมบ้านอืม
พู้นล่ะเอาส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องผมพู้นล่ะ
งาม
พู้นล่ะโอ้ยเป็นตาออนซอนแท้พี่น้องผม
ไปแต่กินบ่
ป๊าดนี่สิเอาไว้ซะก่อนครับมื้ออื่นบัดห่ายายไผมาจอบก็จั่งสิมาเอาใหม่นะครับ
บ่ว่าแต่มื้ออื่นมื้อแลงก็สิบานอยู่บ่
อื้อบ่บานดอกให้มันใหญ่ส่ำจั่งซี้นะจั่งเอานี่ ให้มันใหญ่ส่ำจั่งซี้จั่งมาเอาเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ผู้อื่นเขาเห็นเขาก็เอาเบิดนั่นล่ะนี่
พู้นล่ะ ผู้อื่นเขาเห็นเขาก็สิเอาอยู่บ่จักแต่ว่าก็บ่เอาดอกเอาไว้ซะก่อน
อืม อืมฉันมันก็เชื่อ้
โอ ยตอนซ้อนครับ
ก็เรื่องโคตรเหมือนกัน
เดี๋ยวยายไผย่างเลาะไปอีกก่อนครับถ้าติดตามเบิ่งครับผมว่าสิได้มีอีกบ่สิได้อีกบ่ โอ้ไฟกองใหญ่ๆเลยครับพี่น้องหลังจากที่หามาได้ ยายไผก็สิมาปิ้งครับพี่น้องเอาไว้ถ้าตำป่น
ปีกก่อนพี่น้องเลย
พู้นล่ะ อื้อหือ
ปีกป่น
เฮ็ดอยากเฮ็ดกินครับ หามาแล้วก็ปิ้งตำป่นกินพี่น้องก็ไคกว่า เราบ่ไปนะครับ ยายไผเลาไปจั่งใดแล้วพี่น้องผมจั่งไปพ้อ
ย่างเลาะไปสนามมันเคยเกิด
โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆ
เคยเกิดกลับไปเบิ่ง
ปิ้งไว้ถ้าตำป่นครับ กับข้าวเช้า <laughs>
หอมได้พี่น้อง อ๋อหล่นหีบเลย
พู้นได้ป่นบักใหญ่บ่
เออ
ครับเดี๋ยวจั่งใดสุกแล้วจั่งให้ยายไผตำป่นสู่เบิ่งนะครับเดี๋ยวให้ยายไผเผาเครื่องปิ้งหอมปิ้งกระเทียมซะก่อนตำป่นหอมๆแซ่บๆจั่งท่ากินข้าวนำกันกับบ่าวไก่ครับผม ครับผมหลังจากที่ยายไผ่เราปิ้งแล้วนะครับปิ้งแล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้เหี่ยวเหี่ยวแห้งๆบ่าวไก่ไปได้แมงแข้งมานำครับพี่น้องผม
แขนป่า
แมงแข้งปลาแมงแข้งขาโปครับ
แขนดำแขนขาโป
ใส่ยายไผ่ตำเจียวกินกับข้าวครับพี่น้องผม ใส่ละยายไผ่ใส่หยังล่ะนี่นี่เรากีบักพริกกีหอมเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
ใส่กระเทียม
นั่นเอากระเทียมใส่ครกแล้วครับ
ใส่หลายดอกกระเทียมใหญ่มันคิว
ใส่จักสองสามกีบกระเทียมแห้งๆนะพี่น้องเนาะ
กิโลละแปดสิบคนแล้ว
พี่น้องครับนี่ยายไผ่เราไปได้อันนั้นมาครับ ได้กระส่ายปลาโอ้ยได้กระส่ายว่าได้ขิงปลา
ขิง
นี่ครับขิงปลาจะเป็นแนวนี้ อยู่น้ำปลาน้ำดงครับหอมดีครับ บ่ไก่มักกินกับแก้วกับป่นครับพอดีได้ป่นเห็ดไข่
อันนี้บอก อันนี้บอกพริก
น่านบักพริกเอาใส่แล้วครับ
เอาเดี๋ยวปาดหอมอันนี้ใส่ก่อน เอาหอมอันอยู่หันมาให้แน่
ได้ยังใส่นี่ล่ะ
กระเทียม
บักพริก
พริก หอมโขลกใส่กัน
หอม ตำตำแก้วครับพี่น้องตำแก้วกินข้าวเช้าครับ ตื่นขึ้นมายายไผ่ก็ได้เฮ็ดมาก็พอดีได้แนวกับข้าวครับพี่น้องผม มันๆครับก็พอได้อยากได้กินครับพี่น้อง คุณท่าตำยายไผ่มาคือแม่เบี้ยแต่ครับพี่น้องผมว่ามันหนังเลี้ยงแม่เบี้ยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งท่านั่งท่าตำพี่น้อง
นั่น มันหลาย
ตำแล้วแล้วก็เอา เฮ็ดลงป่นจักหน้อยครับพี่น้องผม
คนบ่หลาย
บ่ป่นบ่หลายแต่ว่าเฮา
อันนี้เฮ็ดเฮ็ดละโงกตัวนี้
บ่เฮ็ดเราโงกจะเอาใส่
เอาออก
เอาใส่แต่เห็ดไข่
ใส่ใส่ไข่เนาะ
เออเอาใส่แต่เห็ดไข่ นั่นป่นพอกินเบิดนะครับพี่น้องนอกนั้นเฮาก็เอาเก็บใส่ตู้ไว้ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องเอาไว้เจ้ากินมื้อหน้าบัดถ้ามื้อหน้าบ่ได้เนาะครับเนาะ นี่ สิใส่แมงแคงครับนี่ซอสเด็ดครับแมงแคงอู้แมงแคงขาโป้ครับพี่น้องผม แมงแคงขาโป้ หอมครับ กินดิบเอาไก่ก็กินบ่ไก่ไปเก็บมา เอามาตำใส่หอมๆพี่น้องผม ก็ได้บ่หลายครับ <laughs> แมงแคงบ่หลาย
ใส่นอกแบบนี้เนาะ
เอาแมงแคงใส่ครับบัดนี้กำหวานซะเลยใส่สดๆเลยครับหอมๆสดๆเลย ตำแล้วครับตำพอมันแหลก
ผงนัวมา
โอ้ยหอมแซ่บครับพี่น้อง มาไก่มากินแล้วครับว่ามาแล้วกินจักคำก่อนนะ อืม จกปั่นข้าวใส่ก่อนครับ <laughs> ใส่อีกก่อนจักดอกหอมแซ่บพี่น้องผม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ตักแล้วครับโอ
อื้
ยหน้าตาป่นเห็ดไข่ของเรา
ม ตำแหลกหลายบ่แซ่บ
เอ อ ป่นเห็ดไข่ครับผมกินข้าวนำบ่าวไก่ครับ
อืม
อันนี้ก็ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง
ปลาร้าจ้ะ
ปลาแดก พอได้จ้ำครับพี่น้องผม นี่ล่ะแนวกินบ่าวไก่ครับพี่น้องผม
เอานี่จ้ำกับปลาร้ากิน
ก็มีนี่ล่ะผักพอได้กินครับนี่ดอกก็กินได้
เออ เอากิน บาดนี่แซ่บ
กินข้าวกับบ่าวไก่ครับผม
สองดอกไปเก็บมาอีกแล้วบางหันนี่
<laughs> ยายไผไปเก็บมาอีกครับพี่น้อง
สองดอกเห็ดไข่ได้นี่
มากินข้าวกับบ่าวไก่ครับพี่น้องผม
บ่ทันได้ปิ้ง เก็บมาก่อนโอ้ยเก็บมาอันที่หลัง
กินข้าวปานนี้ครับพี่น้องจำซะก่อนครับขั้นแรก <laughs> อืมปลาแดกนัวๆครับพี่น้อง มากินไหมครับ อันนี้ ทิ้งครับพี่น้อง
เด้อค่ะกินข้าว
กินข้าวเมาไก่ครับ
กับแก้วอัน เห็ดไข่
จับเกี๊ยวให้เข้าให้ไข่ คำยังไงครับพี่น้องตัวที่เลย
หอมหอมแม่งอ่ะ
หอมแมงแข้งครับพี่น้อง
อืม
ตำไทยหอมแมงแข้ง
กินยาก เดียวเดียว
เนี่ยเบาไก่ก็ไม่ได้ให้กระยุงเสียพี่น้อง มีหยังก็กินได้มากก็เฮ็ดกิน
อยู่กันสองคนลูกหลานก็หนีไปเฮ็ดงาน
แจกนี้เพื่อพี่น้องผม
อืม บ่าวเตอร์บ่าวไก่เอ้ยบ่าวเตอร์บ่าวทีมไปเฮ็ดงาน
โอ้ยตัว ตัวข้ามยังไงครับพี่น้อง
แต่บ่
แผบหอมหอมอันอันไหน
หอมมาแข็งบ่
หอมมันแข็ง หมักไหมครับ
เอาบอกพริกเหรอ
พี่น้องผม
พริกเหรอจ้ะ
ปิ้งเนี่ยนี่แซ่บด้วยพี่น้องผมหมักเนาะ
พริกเหรอ
จับไปแดก
มันขึ้นแกงหน่อไม้ เป็นเบิดพอดี
บักพริกก็อย่าไปเด็ดพี่น้องใส่เป็นหน่วยโลด อืม เผ็ดก็สร้างมัน มันจังถึง ดอกนี่ก็กินได้ครับ
บอกขิง
อืม หอมครับ
เป็นจังไดล่ะนี่
โอ้ยจังไดก็ให้บ่าวไก่ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อพี่น้องผมกันพี่น้องว่า <laughs> จังไดคลิป
มาเบิ่งคนกินข้าวอยู่นี่บ่เดี๋ยวว่าบ่
อืม จังไดคลิปนี้บ่าวไก่ก็กราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่เอ่ยอ้ายไส้ยิ่งสู้ขู่สู้คนครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่กับยายไผ่นะครับหาอย่างหากินน้ำปลาน้ำดงครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ลำลำด้วยสุขขู่สุขคนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
จ้า
บ่าวไก่กินข้าวกันครับพี่น้องผม
รวยๆเด้อพี่น้อง <laughs> ผู้ติดตามชม
ครับยังไงครับ
<coughs>
โอ้ยหอมมันแข็งพี่น้องผมแซ่บๆ